โอ๊ย เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน เป็นไรเดอร์ส่งของนี่มันลำบากจริงๆ วันนี้ออเดอร์ก็น้อยน้อย แล้วเมื่อไหร่เราจะเก็บเงินได้เหรอเนี่ย ไหนไหนไหนเนี่ย บ้านไหนเนี่ยอยู่บ้านลูกค้าเนี่ย อ๋อบ้านนั้นแน่ๆเลยไปดีกว่า
โอ้ยเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย ไรเดอร์นี่ช้าจริงๆเลยหิวก็หิวจะแย่อยู่แล้ว หืม เมื่อวานนี้เราสั่งแล้วโกงกินฟรีมาได้หนึ่งมื้อเดี๋ยวมื้อนี้ต้องหาแผนเด็ดๆโกงไรเดอร์อีกดีกว่า อืมจะใช้แผนไหนดีนะ
บ้านนี้แหละถึงแล้วนี่อ่ะ สวัสดีค่ะมีใครอยู่บ้านไหมคะไรเดอร์มาส่งของค่ะ
โอ้ยมาสักทีไรเดอร์ทำไมช้าอย่างนี้ฉันสั่งของไปตั้งนานแล้วนะ
อ๋ออ๋อขอโทษทีนะคะป้าพอดีร้านที่ป้าสั่งมันไกลมากเลยอะค่ะกว่าหนูจะถึงหนูก็ต้องใช้เวลา รถก็ติดหน่อยอะค่ะ
อะเป็นความผิดฉันเหรอที่ฉันสั่งร้านไกลอะฮะเธอเป็นไรเดอร์เธอก็ต้องรีบเอามาเพื่อความพึงพอใจของลูกค้าสิ
ก็หนูขอโทษแล้วไงคะนี่ค่ะนี่ค่ะของมาส่งแล้วค่ะเนี่ย คุกกี้แสนอร่อยแค่ต่อคิวก็สองชั่วโมงแล้วค่ะป้า
หืมแล้วฉันอยากกินของอร่อยฉันผิดเหรอ
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดค่ะ
ฉันโอนนะจ๊ะฉันไม่มีเงินสดติดบ้าน
โอนไม่ได้ค่ะ
โอนไม่ได้ไม่ได้ค่ะฉันจะโอนค่ะเขาต้องโอนได้จ้ะ อุ๊ยตายแล้ว โทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้โอนไม่ได้จริงๆด้วยอ่ะ
แล้วคุณป้าจะจ่ายไงล่ะคะไม่มีเงินไม่มีเศษตังค์ในบ้านเลยเหรอคะ
มีเศษตังค์ในบ้านฉันไม่ได้โกงสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่มีงงมีเงินเศษตรงเศษตังค์ในบ้านหรอกใครเขาจะเก็บเงินในบ้านกันเกิดโจรขึ้นบ้านมาเอาไปหมดทำไงไม่มีหรอกเงินสดซื้ออะไรฉันโอนตลอดนั่นแหละแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นไรมันเข้าเน็ตไม่ได้อะเนี่ย
ไม่มีเงินป้าก็เอาของมันไม่ได้ค่ะ
โอ๊ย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 ไรเดอร์หน้าตาสวยๆน่ารักกระปุกกระปิกป้าหิวมากเลยป้าไม่ได้ตั้งใจจะไม่มีเงินนี่นาโทรศัพท์มันอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ขอป้านะป้าหิวโอ๊ย ได้ยินไหมเสียงท้องร้องดังลั่นเลยอะ
จริงเหรอคะป้าป้าหลอกหนูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้หลอกป้าหิวจริงๆตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ป้าไม่ได้กินอะไรเลยถ้าป้าไม่ได้กินอันนี้นะป้าต้องหิวตายคาบ้านแน่ๆโถไรเดอร์คนสวย ช่วยป้าเถอะนะอันเนี้ยให้ป้ากิน ให้ป้ากินเถอะนะแล้วเดี๋ยววันอื่นถ้าส่งแถวเนี้ยแวะมาเอาเงินที่ป้าได้เลยรู้จักบ้านป้าอยู่แล้วป้าไม่หนีไปไหนหรอกโอ๊ยหิวหิวหิว
โอ๊ยตายแล้วแล้วก็เป็นไรเดอร์ที่ดี เราจะปล่อยให้คนแก่หิวตายต่อหน้าเราไม่ได้ เอาไปค่ะ ฟรีๆเลยค่ะ หนูจ่ายให้
โอ้ยเป็นไรเดอร์ที่ช่างมีน้ำใจจริงๆเลยสาธุบุญนะหนูนะทำบุญทำทานด้วยคนแก่เจริญเจริญนะหนูนะไว้วันไหนผ่านมาแถวนี้ค่อยมาเอาตังค์ป้านะขอบคุณนะคะไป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 เสร็จธุระแล้วก็ใส่หัวไปได้ละป้าจะไปกินคุกกี้ <laughs> ดีจังเลยได้กินคุกกี้ฟรีหลอกไรเดอร์ได้อีกแล้ว
อะไรเนี่ย ขับรถมาทั้งวัน เงินไม่ได้ ยังต้องมาซื้อคุกกี้ให้ป้ากินฟรีอีก
วันนี้จะกินอะไรดีนะ เมื่อวานก็ได้กินคุกกี้ฟรีหืมมีแอปอันนี้หลอกกินฟรีจากไรเดอร์ได้ทุกวัน happy จริงๆเลยสั่งอันนี้ดีกว่า แล้ววันนี้เราก็จะจ่ายเงินด้วยนี่ ทำสลิปปลอมซะเลยนี่ทำเตรียมไว้เลยสามร้อยบาทสามร้อยบาท จ่ายเงินด้วยสลิปปลอมนี่แหละไรเดอร์ไม่รู้หรอกอืมเรียบร้อย
ฮะ บ้านนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย เออดีวันนี้จะได้ทวงตังค์ด้วย เมื่อวานเน็ตหลุด โอนเงินไม่ได้ วันนี้หวังว่าจะมีเน็ตแล้วนะ ป้าค่ะ ป้าค่ะ มีของมาส่งค่ะ
เอ้าไรเดอร์นี่ไรเดอร์หนุ่ยแล้วล่ะเนี่ยแหมดวงเราสมพงษ์กันเนอะ
อันนี้ค่ะป้าของที่ป้าสั่งวันนี้ ขนมปังน่ากินเชียว แล้ววันนี้เน็ตคงไม่หลุดแล้วนะคะสามร้อยบาทค่ะ
โอ้ยสามร้อยบาทเหรอสบายมากเดี๋ยวป้าโอนให้เลยนะตึ๊ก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 อ่าโอนไปแล้วจ้าเรียบร้อยจ้า นี่ไงจ้าสลิปสามร้อยบาท
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะป้า แล้วตังค์ที่เมื่อวานป้าไม่ได้โอนให้หนู ป้าโอนให้หนูด้วยนะคะสองร้อยบาทค่ะ
อุ๊ยตายทวงด้วยเหรอเนี่ยนึกว่าป้าจะได้กินฟรีซะอีกอ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าโอนให้เลยแล้วป้าใจป้ำเดี๋ยวป้าโอนให้ไปเลยห้าร้อยบาทเลยรอแป๊บหนึ่งนะขอป้าทำเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอป้าโอนก่อนโอ้ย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 ต้องทำสลิปใหม่สลิปใหม่ห้าร้อยบาทห้าร้อยตัวโตๆนี่ปะลงไปเลยเรียบร้อยตึ๊กโอนเรียบร้อยจ้ะห้าร้อยบาทนี่นี่เดี๋ยวป้าให้ดูสลิปเลยนี่ห้าร้อยบาท
ขอบคุณนะคะ ป้าแต่ทำไมสลิปป้าดูแปลกๆอะคะ
แปลกเหรออุ้ยไม่แปลกหรอกอย่าคิดมากอย่าคิดมากเอาขนมปังมาให้ป้ามาแล้วก็ไปไปได้แล้วป้าป้าป้าจะกินแล้ว
เอ้ยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า ไรเดอร์คนนี้นี่ซื่อชะมัดเลยโอ้ยกินฟรีอีกแล้วเราแม่หนูนี่เลี้ยงเรามาสองมือแล้วนะเนี่ย หาผลไม้กินหน่อยดีกว่านะกินแต่ของหนักๆมาแล้วนี่แชมเปญอยากกินอะไรไหมแชมเปญฮะเดี๋ยวแม่สั่งเผื่อ สั่งผลไม้มากินดีกว่า ให้ไรเดอร์ไปซื้อมาให้ นี่ไรเดอร์จ้าซื้อผลไม้มาให้หน่อยนะฤดูนี้หน้านี้กินมังคุดดีกว่าโหสวยๆทั้งนั้นเลยเอามาสักสองกิโลก่อนละกัน เดี๋ยวไรเดอร์มาเราก็ได้กินฟรีอยู่ดี ไรเดอร์คนไหนจะเป็นผู้โชคดีได้มาเจอเรานะ
ติ้งนอง หุยงานเข้า ฮะป้าป้าคนนั้นอย่างเรานี่นะ ดีเหมือนกันครั้งก่อนโอนเงินยังไงไม่เห็นจะเข้าเลยต้องไปทวงซะละคำนี้สั่งอะไรเนี่ย มังคุดรีบไปซื้อแล้วไปส่งดีกว่า
โอ้ยช้าจริงๆเลยไรเดอร์อะไรเนี่ย กว่าจะมารอตั้งนานแล้วไม่นึกถึงลูกค้าเลยว่าลูกค้าจะอยากกินแล้วเนี่ยสั่งไปตั้งสิบนาทีแล้วป่านนี้ยังไม่ถึงอีกหืม เฮ้ยได้ยินเสียงรถอะไรกุกกักกุกกักกุกกัก ใช่แน่ๆเลยต้องเป็นไรเดอร์ของเราแน่ๆเลย
ป้าค่ะมีของมาส่งแล้วค่ะ
ฮะยายเปียกคนนี้แล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะป้าอันนี้ค่ะมังคุดที่ป้าสั่งไว้
หูยหมาช้าเนี่ยตั้งสิบนาทีกว่าจะมาเกือบจะไม่อยากกินแล้วไหมล่ะ
ขอโทษค่ะป้าแหมสิบนาทีเองนี่หนูก็เร็วที่สุดแล้วนะคะป้าป้าคะแล้วตังค์ที่ป้าโอนให้หนูวันนั้นอะหนูไม่ได้เลยสักบาท นี่ป้าโอนไปให้บัญชีไหนเนี่ยหรือป้าโกงหนูคะ
ฮะโกงอุ้ยโกงอะไรที่ไหนป้าไม่ได้โกงป้าไม่ได้โกงอย่ามาว่าป้าแบบนี้นะมันต้องมีผิดพลาดทางเทคนิคอะไรสักอย่างแน่ๆเลยป้าอาจจะกดเลขบัญชีผิดแล้วโอนผิดไปให้คนอื่นละมั้งแต่ไม่เป็นไรป้าให้ได้นิดๆหน่อยๆ
ครั้งนี้ของป้าหนูขอเป็นเงินสดแล้วนะคะเพราะว่าหนูกลัวป้าโกง
เงินสดเหรอได้สิได้สิป้าเตรียมไว้แล้วรอเดี๋ยวนะ
ป้าคนเนี้ยไม่น่าไว้วางใจสั่งตอนแรกก็อินเทอร์เน็ตดับโอนเงินไม่ได้พอวันต่อมาอินเทอร์เน็ตใช้ได้บอกว่าโอนเงินให้เราแต่ก็ไม่เห็นจะเข้าบัญชีเราสักบาทครั้งนี้เอาเป็นเงินสดปลอดภัยสุดละ
เงินสดเหรอเงินสดเหรอนี่เราเตรียมไว้แล้วเงินปลอมทั้งนั้นแหละเดี๋ยวพับพับพับไปให้ไม่ให้ยายเปียกนี่รู้นี่ให้ไปเลยหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทนี่พับแบบนี้ นี่เหมือนเป๊ะแค่นี้ก็ดูเป็นเงินจริงแล้วอ่ะยายเปียกเอาไปฉันให้เป็นค่าทิปด้วยเนี่ยพอไหมรวมกับวันอื่นๆน่ะแล้วก็ห้ามมาว่าฉันโกงแล้วนะฉันไม่ชอบฉันไม่ใช่คนขี้โกงอ่ะอ่ะไปไปไปเก็บไปเก็บไปเก็บไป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 ฉันจะไปกินมังคุดไป <laughs> รีบเข้าบ้านดีกว่า
พ่ออย่างชั่วได้เงินพร้อมทิปทำงานอย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อย เฮ้ยยา
อืม กินมังคุดฟรีนี่มันอร่อยจริงๆเป็นคนฉลาดมันก็ดีอย่างนี้นี่เองได้กินฟรีทุกวันส่วนยายเปียกฉลาดน้อยก็ต้องซื้อของกินให้เราทุกวันมังคุดสวยๆทุกลูกเลย ก็สั่งอะไรมากินต่อดีนะ เอางี้ดีกว่า สั่งขนม กรอบๆขบเคี้ยวขบเคี้ยวมากินแก้เบื่อดีกว่า สั่งไปเลย
งานใหญ่ป้านี่มาอีกแล้วครั้งที่แล้วก็ให้เงินปลอมเรา ดูสินี่มันเงินปลอมชัดๆแล้วก็โดนหลอกมาได้ ครั้งนี้สั่งขนมใช่ไหมเราต้องแก้แค้น นี่ทำอย่างนี้เลย แอบตัดเปิดถุงตรงนี้ นี่ หืมกลิ่นหอมเชียวชิมหน่อยดีกว่า อืม อร่อยว่ะแล้วก็เทใส่ถุงนี้ไว้ เก็บไว้กินเองเลยดีกว่าส่วนยายป้านั้นเหรอเดี๋ยวใส่ของขวัญเซอร์ไพรส์ไปให้ ไปส่งของให้ป้าดีกว่า
มาหรือยังนะมาหรือยังนะอยากกินขนมจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ป้าค่ะป้าค่ะมีขนมมาส่งอีกแล้วค่ะ
เอ้ายายไรเดอร์เปียกนี่อีกแล้วเหรอเนี่ยตาย
ใช่ค่ะป้าวันนี้หนูมาเร็วใช่ไหมคะนี่ค่ะป้าแล้วป้าจะจ่ายเงินยังไงเหรอคะ
เออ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 ขอโอนได้ไหมโอนได้ปะ
โอนเลยก็ได้ค่ะป้าหนูไม่ดูสลิปละไปแล้วนะคะ
อุ๊ยวันนี้ยายเปียกหลอกง่ายกว่าทุกวันเลยแฮะไม่ดูสลิปด้วย เข้าไปกินขนมเลยดีกว่า เปิดขนมกินเลยดีกว่าอยากกินจะแย่อยู่แล้ว ฮะ เออเออมีเออมาอยู่ในถุงขนมแล้วได้ไงเนี่ยอี แล้วจะกินได้ไงเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะคะป้าชอบโกงไรเดอร์ดีนะโดนแก้แค้นอย่างนี้แล้วเป็นยังไง
ยีไรเดอร์เปียกเธอเข้ามาอยู่ในบ้านฉันแบบนี้ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวฉันจะฟ้องตำรวจ
ไม่ต้องฟ้องหรอกค่ะป้าหนูนี่แหละค่ะร้อยตำรวจเอกเฌอแตมหนูปลอมตัวมาเป็นไรเดอร์เพื่อจับคนขี้โกงหนูได้รับรายงานจากสายข่าวมาว่ามีคนโกงไรเดอร์โกงแล้วโกงอีกโกงอย่างไม่มีสามัญสำนึกหนูเลยต้องปลอมตัวลงมาจากเลยนี่แหละค่ะ
ฮะร้อยตำรวจเอกเฌอแตมปลอมตัวมาอุ้ยป้าขอโทษป้าขอโทษอย่าจับป้านะป้าขอโทษป้าจะไม่ทำอีกแล้วป้าขอโทษ
ไม่ได้ค่ะป้าทำอย่างนี้ไม่ได้ขอโทษไม่ได้ค่ะขอโทษไม่หายหรอกก็ไปเข้าคุก
โอ๊ยป้ารู้แล้วป้าสำนึกผิดแล้วปล่อยเธอปล่อยป้า
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ